สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปที่การจัดงาน Didacta Asia สองพันยี่สิบห้า และ Didacta Asia Congress สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งเป็นงานมหกรรมการศึกษาชั้นแนวหน้า ระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการโชว์นวัตกรรม เอ ไอ โลกการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล ภายใต้แนวคิด Gateway to Tomorrow Education ประตูสู่การศึกษาแห่งอนาคตค่ะ นายวีระแข็งกสิการ รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการร่วมงานมหกรรมการศึกษาระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ณ ศูนย์การประชุมไบเทคบางนา นายฮันส์โตเตอร์ กรรมการผู้จัดการประจำเอเชียและจีนของเมสเซ่สตูตการ์ดได้กล่าวว่า ในปัจจุบันเทคโนโลยีและ เอ ไอ ได้เข้ามาเปลี่ยนโฉมการศึกษาทั่วโลก สามารถหาความรู้ได้ทุกที่ ส่งผลให้สถาบันการศึกษาต้องเปลี่ยนบทบาทจากผู้ให้ความรู้ สู่ผู้สอนการใช้ประโยชน์จากความรู้ เพื่อเติมเต็มพื้นฐานความรู้ที่ผู้เรียนมีอยู่แล้ว ให้สามารถวิเคราะห์และใช้ได้ถูกวิธี และเพื่อเป็นการยกระดับแลกเปลี่ยนความรู้และนวัตกรรมทางการศึกษา ให้แก่สถาบันการศึกษา ครู อาจารย์ ผู้บริหารสถานศึกษา และผู้ให้บริการเทคโนโลยีด้านการเรียนการสอน ดังนั้นแนวการเรียนการสอนจึงต้องมีการปรับตัว เพื่อมุ่งสู่การเปลี่ยนผ่านการเรียนการสอนที่ยั่งยืน หรือ Green Education ที่ทั้งผู้เรียนและผู้สอนให้ความสำคัญด้านจริยธรรมและคุณธรรมไปพร้อมกัน ซึ่งแนวทางเหล่านี้นะคะจะต้องเข้ามาตอบโจทย์ความต้องการในระบบการศึกษาในยุคปัจจุบัน สำหรับงานนี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ฮเก้าสิบเก้า ภายใต้แนวคิด Gateway to Tomorrow Education ไฮไลท์ค่ะ มีนิทรรศการสื่อการศึกษาและการประชุมนานาชาติครบวงจร รวบรวมผู้นำด้านการศึกษาโซลูชัน นวัตกรรม และเทคโนโลยีล้ำสมัย ที่จะมานำเสนอวิธีการสอนและการเรียนรู้สู่อนาคต พร้อมจัดแสดงสินค้าด้านอุปกรณ์โรงเรียน เทคโนโลยีการศึกษา สื่อการเรียนรู้ การฝึกอาชีพ การศึกษาปฐมวัย และโซลูชันเพื่อการศึกษาครอบคลุมทุกระดับชั้น นอกจากนี้ยังมีเวทีอภิปรายและสัมมนาระดับนานาชาติ กิจกรรมเวิร์กช็อป รวมไปถึง Mock Exam จากสมาคมผู้ปกครองและครูเตรียมอุดมศึกษา พร้อมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้เชี่ยวชาญ ในแวดวงการศึกษาจากกว่า ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก มีเวทีสัมมนาระดับโลกสำหรับครู นักวิชาการ นักเรียน ประชาชนทั่วไป รวมไปถึงนะคะ มีกิจกรรมการแข่งขันทักษะด้านเทคโนโลยีด้วยค่ะ